ค่ะตอนนี้ก็อยู่ช่องน้องแก้มใสอีกแล้ววันนี้เราก็จะมาทำ สอยรังมดแดงกัน รังมดแดงใหญ่มากอยู่บนนู้นเลย อุปกรณ์ก็มี จะมีไม้กับถังตรงนี้ <laughs> พ่อจะเป็นคนสอยให้ มดแดงไฟ
บอกแล้วหมูก็จะเป็นผู้
อู้ไข่
นี่ไข่
เยอะไหม
เยอะอยู่โอ้หมดหมดหมดเจ็บ
ฮะฮะ
แล้วก็โดนมดกัด
มันไงล่ะ เข้ามาในเท้าผมยังไงล่ะอืมโดนเหยียบไปดิ
หาไปดูใกล้ๆดิมีไหม
แล้วก็โดนมดกัด เจ็บมาก มดแดงมาแก้มหนีเร็ว
เอาหลบเร็วหลบเร็ว
น้องหนีน้องหนี
เอาหลบเร็ว
เร็วทำไมจะกัดน้อง
แล้วหลบไหม หลบไหม <laughs> หลบพี่หลบหลบ
ตัวไปเร็วเข้าบ้านปะ เอามดไปกินด้วยไหม
เดี๋ยวนี้เราก็จะให้ตัวมันเดินออกมาแล้วเราก็เคาะ เคาะเอาให้มันเด้งให้มันเด้งออก เนี่ยแบบเนี้ย ใช่ใช่ พอมันเคาะมันก็จะตกลงไป เราก็จะให้ข้างในเหลือแต่ไข่แต่ว่า เราจะต้องเอาไปตากแดด อาม อามไปเอา เอาที่รองตากแดดหน่อย ถามยายอะ
ลองนะพวกแก
ที่รองมดแดงอะ ไปไปหลังบ้านกัน
เอาแค่หมูมากิน
มันไม่มีเต่งใช่ไหม
เออ
มันมีแต่ตัว
นี่นี่มันนี่เนี่ย ต้นนี้มันแย่ต้นนี้ใช่ไหม
ใช่
ต้นนี้มันไม่มีไข่ไม่น่าเสียดาย
แล้วต้องเอาต้นไหนอ่ะ
โน้นมันมีเปล่ามัน เยอะเลยอ่ะ
หมดมาแล้วอ่ะ
ไปต้องเอาขี้เถ้าไป ใส่มดแดง
ตายไหม
ไม่ตาย อ่ะ
ไม่รู้ว่าต้นนี้มันต้น ไฟมันไม่เหมือนกัน
แล้วเราเอาขี้เถ้าใส่อ่ะ
เยอะนะ ไหนที่เขาเออ อ่ะยาย
เอาขี้เถ้าใส่แล้วมันก็จะเดินออก
อุ้ยมดแดงมา ถอยครับ
เดี๋ยวมันก็จะขึ้นต้นนี้ไปใหม่ จะทำรังอยู่ที่ต้น
ขึ้นต้นให้มันทำรังต้นนี้
ต้นอะไรอ่ะ ต้นลืม
มะม่วง
ที่เท่าโรยแล้วมันจะออกไหม
เฮ้ยมดแดงอ้า เกือบเลี้ยว
มันปล่อยมันปล่อยแล้วมันก็วิ่งหนีใช่ไหม
อืม
ถ้าเป็นแถวอีสานเนี่ยเขาจะเอาตัวอันนี้ไปด้วยนะ
เออเขาเอาหมดเลย
เขาบอกว่ามันเปรี้ยวๆดีว่างั้น
คนอีสานเขากินตัวแดงๆนี่นะ
อืมแต่เขาตัวแดงๆไปด้วย
มันเปรี้ยวเหรอ
ใช่มันจะเปรี้ยว
โอ้มดแดง รองเท้า
ครับ อาบยายเด้
มดแดงไม่หนีกี่เท่า
เอาแก้มไปไหนแล้ว
โหเยอะมาก
แก้มหาย
ย้ายที่ไหม
ไป ใช้ทีแล้วหมดเยอะ
โอ้มันกำลังจะไข่เหรอ
ฮะ
เต็มไปหมดเลยเห็นไหมไอ้ เนี่ย โอ้ยถ้างั้นน่ะได้บานเลยเนี่ย มันรังใหญ่เนาะ
ใช่ แต่ไข่มันยังไม่เต่งใช่ไหม
เห็นไหมไข่มันยังเล็กอยู่เลยเห็นไหม โอ้
ไปอันนั้นแย่ก่อนใช่ไหม ก็เลยนั้น
ไปเย่มันก่อนเลย
ดูยังไงว่าไข่เต่งอะ
เย่ไปแล้วมันมันยังไม่มีไข่ก็ยังไม่เย่แล้วให้มันไปดูก่อน พอมันพักสักอาทิตย์หรือยังไงเงี้ย อาทิตย์สองอาทิตย์
มดแดงโยนใส่น้อง
แล้วกันมาแล้วเหรอ
อยากโดนกัดไหม
กัน กันอะ
การมาเมื่อวานไง
ฮะ
มาแล้ว
มาแล้วเหรอ
ต้องไปนะ
กัดนะเล็บชิ้นใช่ไหม
เรียบร้อยโดน
ไม่เป็นไร น้องรู้กัดแต่น้อยเห็นจะเป็นไรเลยมันแค่กัด
มดดำอ่ะอันนี้ไม่ใช่มดแดงนี่มดดำ
ให้ถ่ายอยู่เหรอ
ครับ โดนกัดสามแผล
แล้วแล้วมดแดงมันกลัวอะไร
กี่เท่า
ที่เท่าโรยตามันก็ไม่รู้มันก็หนีออกไปแล้ว
ฮ่า
ถามมาดูแล้ว
จับหน่อยสักลูก
หนูมายืนตรงนี้ ไข่เยอะไหม อ่ะยายถอยมาเลย ให้น้องดูหน่อย
มันมีมดแดงด้วย
เห็นป่ะ
ต้องเอาโทรศัพท์ไปถ่ายจะชัด
อุ้ยอุ้ยนี่นี่อันนี้มันกัดยายตรงเนี้ยเนี่ยเอาให้ยายหน่อยนี่นี่นี่
อ่ะ
โหยังเบลอ
ยายหยิบมดออกให้ยายแล้ว
มันรักว่ะ
เห็นหมดแล้ว
หน้าเบลอหลังชัด เนี่ย
เลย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 เอารังอื่นไหม ฮะไปแย่รังอื่นไหม
มีไหมมีรังอื่นอีกไหม
โน่นน่ะโน่นน่ะ
ไปไปรังอื่นอีก มันจะมีรังอื่นอีกนะฮะ
เดี๋ยวก่อนนะนะอันนี้เอาอันนั้นมาป่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวบีบ
อามอามเอากระมังให้ยายใบไปลูก
อืมกระบังอยู่ไหนอะ
มันบีบหู
กระมังโน่นที่ไม่ดีเลยที่หลังบ้าน
เดี๋ยวมา
กระบังหลังบ้านสีแดงสีดำ เฮ้ยได้แล้ว
มันไม่ใช่ตรงกลาง
เยอะมากแต่มันไม่ค่อยติ่ง
หารูดเลย
แต่ก็อร่อยอยู่ อุ้ยเบลอ
ไม่แม่ชอบไม่มันไม่เต่ง
เยอะมาก หม้อหนึ่ง หม้อใหญ่ด้วย
แล้วก็ไปบ้านยายขาย นั่นนะ
แต่ไทยบ้านใกล้ๆมันคนดี
โอ้ my god
โทษจะแบกไม้ไปเหรอ ไม้บ้านไกลๆนี่
มีถึงปลาติเนี่ย มีมีถึงทอดผักหวาน
เอาขี้เถ้าลองปลูกก่อนนะ เนี่ยตรงนี้ก็ได้รังเนี่ยเนี่ยไม่ต้องออกไปข้างนอก
โอ้
ฮะ
ไหน
เห็นไหมเนี่ย
ไหน
ไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อเห็นแล้วแน่
ไหนวะ
นั่นน่ะ
เห็นไหม
นั่นน่ะ
ตาไม่ดี
นั่นเลย
ไม่มีตาไม่ดี
เพื่อจะไปเอารัง
โอ้
ไหนอ่ะ
อะ
แกจะเอารังไหนจะถึงหรือเปล่าไหม
เอานี้ไปใส่
ยังยังยัง
เอาขี้เถ้าใส่ก่อนเอาขี้เถ้าใส่เอาขี้เถ้าลอง
เอาขี้เถ้าโรย ตูดค่ะยังจะมายังยังยังเนี่ย
หายไปเลย
อ่ะไอ้ถ่ายเร็ว
ไม่รู้ ไม่รู้สูตรเขาอีกแล้ว
เอาไอ้ถ่ายอ่ะเอาขี้เถ้าโรยก่อนอันดับแรก
เอาเอาขี้เถ้าลองก่อน
ใช่ครับหนึ่งรอไป
มันจะได้ตายใช่ไหม
ซูมออก
เขาใส่โรยสุดเพื่ออะไร
ลองไฟมัน
อ๋อลองไข่
ลองไข่ไม่ให้มันแตกอ่ะป้า
เยอะ อันเนี้ย
มาเลยเหรอ มาเร็ว
หนูอยู่นี่แหละหนูไปออกข้างนอกเดี๋ยวมันฝากจะวิ่งออกไม่ทัน
อะไรอ่ะ ปฏิบัติการแย่ไข่มดแดงนะคะ
ถึงไหม
ถึงไหมพ่อแจ๊ค
แจ็คคว่ำไม้เลย แจ็คคว่ำไม้
<laughs> จะได้กี่วันดี <laughs> ไข่มดแดงมันจะหกไหมเนี่ย
เออ
พ่อ
เอาแย่เข้าไปแย่เข้าไป ตรงตรงตรง
แก้มบอกพ่อสู้ๆดิ
เออแย่แล้วก็ตอยตอยไม้เออเดี๋ยวเห็นไหม
มีไหมมีไห
เห็นไหม
ไข่ไหม
มีไหมล่ะไม่รู้
ใช่ป่ะเนื้อขาวๆเห็นไหม
ต้องมาทายเอา
เดี๋ยวไปอยู่ร่มไหม เนี่ย
นี่ดูท่าพ่อ ดูท่าพ่อสอยมดแดงโอ้เขย่าอย่างนั้นเหรอ
หมดยัง หมดแล้วมั้ง มาลงมาลงมา
มาแล้วได้แล้วได้แล้ว
อีกรังอ่ะตรงนี้มามารังนี้ดิ
<laughs> หนักปะ หนักไหมพ่อ
ติดนะติดติด
นี่นะ
พ่อหนักไหมอ่ะ
ในรังรังนี้ต่อ
จะไปทาอย่าให้มันหกนะ โอ้ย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 
เอ้ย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 โอ้
พ่อ
เห็นไหมเห็นแรงรังนั่นน่ะ
จะไปให้มันหกเลย
วันยังตา วันยังตาหารังก่อนรัง
อันไหนอันไหน
อ๋อนี่เหรอ
พอยังถึงเปล่า
ไหนรังอยู่ไหนอะ
อ๋อถึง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 
มาถึงแล้วแย่เลย
ตะวันเยงตา
ไประวังมันปลิวมานะมดแดง
ตะวันเยงตาหลบแป๊บ
แม่ไป
แย่ผิดแล้ว ต้องแย่ทางโน้นว้ายมด
<laughs>
เดี๋ยวตั้งลำก่อน
เฮ้ย
อ่านี่แหละ
ไหนโอ้มันก็อยู่สูงเหมือนกันนะเนี่ย
สูง
สูงกว่าไอ้รังเมื่อกี้อีก
เออแล้วจะแย่ถึงมันล่ะน่ะ
ถึงถึงถึง
ป้าต้องขย่งเท้าไหมเนี่ย
เอาแล้วนะ
อ่ะดูท่าเธอ เขย่าแล้วเอาเขย่าเลย
ตรงไหมมันมันมันไม่ตรงก็ไม่
ไม่ตกตกตก
ฮะ
พอก่อนพอก่อนแจ็คแจ็
ตก
ตกไหม
คเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาอยู่ข้างในแย่
<laughs> มันไม่แย่แย่ไม่โดน
ไม่โดน
โดนสิ
ไปโดนไหมโดนโดนก็แย่ไป
โดน
มันไม่ลงทางมันออกทาง
โดนโดน มันอยู่สูง
มันสูง
มันออกทางตกใส่
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่มีแล้ว รังมันเล็ก มันเพิ่งจะทำเนี่ยแย่แย่ไปแล้ว ฮะ
เอามาดูซิมีไหม
อ่ะ อ่ะมาดูสิ
เห็นไหม
มูมีเต้งแค่ละกันเนี่ย
มีไหม
นี่ไง มีอยู่เห็นไหม
มีไหม
โอ้มีนิดเดียว
มีมีมี มีมี เห็นไหม
มาหันดิเอา
เอาไปวางไปวางที่ร่มๆก่อน
อืมโอ้มีอยู่
ที่แสงมันเข้า
เอาวางก่อนวางก่อนพ่อ เฮ้ยหน้าถอยลูกมีนิดเดียว
เห็นไหม นี่นี่มีหน่อยนึง
โอ้แม่มันแดงเยอะเลย
นะเดี๋ยวนะ
ไม่เห็นแต่ขี้เถ้าเดินไม่เห็น
ลองเราลองกลับมาไปละ
เดี๋ยวกันยายกวาดออกเห็นไหม
อุปกรณ์มาส่ง
มีอยู่นิดนึง
<laughs> อุปกรณ์มาส่ง
มันแบบนี่
ทุกคนถอยนะ เดี๋ยวมดแดงมันจะกัดเอาเด้อทุกคนนะมาแล้วเดี๋ยวจะเดาหยิบมดแดงออกมาแล้วนะ น้องแก้มถอยลูก
มันจะเป็นแม่นั่นแล้ว
แก้มถอยค่ะลูก
แม่กุ้งแล้ว
มันจะกัดเอานี่เห็นไหมยายดาวเอามดแดง
มันขาดย้ายแล้วเห็นไหมเห็นไหม
เอาแล้วยายดาวมดแดงกัดแล้วเอาโอ้โอ้โอ้
มันลุมย้ายแล้วเห็นไหม
ลุกลุกกันดิ
แม่อยาก
ถอยนะถอย
ยายดาวลุก
ไปตรงนู้นเหรอแม่
ห่างๆนะ
เดี๋ยวดาวลูกกัน <laughs> อุ้ยแม่มันเยอะมาก
นะครับเป็นไงแล้ว
ไข่มีนิดเดียวเองอะ
เป็นไงแล้ว
ไอ้รังนี้ไม่ค่อยเยอะ
ไอ้รังแรก
รังเมื่อกี้เยอะแต่ว่าไข่ยังไม่ค่อยเต่ง
ไข่มันกำลังเริ่มจะไอ้นั่นอยู่มันเพิ่งจะไข่
อุ้ยมดแดงมันกัดแล้วมดแดงมันกัดแล้วกัดคนถ่ายแล้วโอ้กัดแล้วสองตัวแล้วอ้ายเจ็บ อ้าว
แดงกัดตากล้องแล้ว
เอาแล้ว
ใครถ่ายจะเจ็บเสมอ
เอาพ่อเอาไปจับถ่ายแล้วมดแดงกัด
อ่ะ
อุ้ย
อะไรเนี่ยตากล้องโวยวาย
เจ็บเจ็บ
เยอะมากเลยไข่
ตัวมันกำลังวิ่งหนี
มันกำลัง
โอ้เต่งมันใหญ่มากเลยอ่ะ
เป็นไงเห็นไหมถ้า
อืม
ถ้าลองเมื่อกี้ถ้ามันถ้ามันเต่งนะมันอย่างเงี้ย
โหน่าจะมีเยอะอ่ะ ไอตัวโตๆนี่มันโตไปมันจะเป็นอะไร
เออ เอาไว้เก็บไปกรุงเทพ ฮะ
ท่อนไม้ถูกเผาไหม้
ไอตัวดำๆนี่มันเป็นแม่อะไรไม่รู้ว่ะ
อืม
ตัวดำจะกลายเป็นตัวแดงมันจะใช่ไหมไม่ใช่หรอกมั้ง มันมีหลายพันนะ
แล้วตัวที่มันใหญ่ๆโต
ไอไอที่ว่าตัวใหญ่ๆเมื่อกี้ไปไหนล่ะน่าที่เข้าไปคั่วกินอ่ะ มันมีอีกรุ่นหนึ่งอ่ะ
นะ
ไหนเห็นเมื่อกี้
ไปไหนแล้ว
เดี๋ยวบางรังมันจะเยอะเลยเด้อ ตัวแบบไหนล่ะ ไปไหนเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
เนี่ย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 อีตัวนี้มันจะเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม
ตัวใหญ่ๆนั่นนะ
เนี่ยเนี่ยตัวใหญ่เนี่ยเห็นไหม
อ๋อตัวแดงๆเนี่ยเหรอ
อันนี้นางพญามันเปล่า
น่าจะเป็นนางพญา
เออ
ไปคิวแล้วมั้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีปะ มีเต้งไหมโอ้มีหน่อยหนึ่ง
เต็ง
มีมีมีใหญ่อยู่
อันนี้มีเต้ง เต้งหน่อยเดียว
เออมันหน่อยอย่างเงี้ยละแย่แย่บ่อยเนาะ
รังมันเล็กไง
หมดได้หมดเอานิดนึงนิดนึง
มาไปล้างมือมาเนี่ย
เอาไป ใส่จับดิจับดินะให้เขาให้เขาคว่ำนะ
เป็นไงมั่งลูกไข่มดแดงเยอะไหม
สนุก เยอะ
เยอะปะ
เยอะไหม
เชื่อ
เยอะมากเลยใช่ไหม
ใครไปแย่ แคมใส่ไปแย่ค่ะมดแดงน้อย้เก่งจังเ
โอ
พ่อ
ไข่มดแดงใหญ่มากเลย
ลย
มันแต่มีมดแดงด้วย
เก่งจังเลย
เดี๋ยวอันนี้เราจะไปทำอาหารกินใช่ไหม
เออ
ใช่
อืม
เอาไปทำอะไรหนูจะกินยังไง
ไปต้ม
เอาไปต้ม
<laughs>
สำหรับตัวนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย